เออ ถ้ำอยู่ท้ายบ้านนี่มีถ้ำ
อื
แล้วก็หลานไอ้ลูกพี่ลูกน้องเพิ่นชื่อคำหลานะ
ม ค่ะ
เพิ่นให้ลงมาบอก
ค่ะ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามงวดเมื่อกี้นี่
เออ คนถือศูนย์สามนี่คนละห้าหกหมื่นห้าหกหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ติ
ป๊า ด
น่าติดตามเนาะแม่เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่สิถามเพิ่นก่อนเดี๋ยว
ครับ
ยานอนกับฉีดยาบำรุงหัวใจกับ
สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านของคุณยายพินนะคะ
ยาก่อนนอนกันค่ะ เออ ขอเพิ่นสะก่อนบอกว่าให้วันนี้สะก่อน
อ่าแมวคือเป็นตะแพงแท้
เออ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าดีน้อง
น้องมิวสวัสดีจ้า
จ้า
เอ้าแมวพี่น้องคืองามแท้เนาะแม่
แม่เอามานำ
มีจักโตแม่
อยู่เดินเอามาเอามาแม่เอามาหลายตัวเลยแต่ว่ามันตายตกทอดกันมาเอามาแต่เดินบอบอขามันยานเขายิงมัน
ฮะ ป้า อีแม่เป็นคนใจบุญได้นี่เลี้ยงแมว
เอ๊ะ บักอันนี้นั่นย่างมาบักนี่หลงเขามาเลยเอิ้นซื้อบักหลง
ฮะใส่บักหลง
นี่บักหลง
ตัวนี้บ่แม่คืองามแท้แม่
เออบักหลง ย่างงอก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 เข้ามา
อ๋อ มันย่างมาเฮือนเฮาเลยบ่
เออ
อ๋อพี่น้อง
ก็ย่างมาตั้งแต่โตซ้ำนี่แม่ก็ไปเลี้ยงจนใหญ่
ค่ะแม่ คนใจบุญเด้อนี่เลี้ยงสัตว์เนาะหนูอยากได้อยู่แมวพูดถึง ก็จะว่าจะเอามาให้อยู่
ไอ้ไฮแลนด์เก้ากับหกอัน
งวดนี้
อ่า แต่ว่าสิอยู่เทิงอยู่ล่างแม่บ่ฮู้
อืม
แต่เก้ากับหกแน่นอนกว่านี้
ค่ะ
แต่ว่าเก้าแม่ว่าสิเป็นเทิงหลายกว่านะ
อืม
อืม
งวดนี้คุณแม่เพิ่นกะได้เลขวิ่งให้
อ่า
เอฟ ซี
เออ แต่ว่าเลขอื่นอย่าพึ่งเถอะพ่อแม่บ่มีแฮง
ก่อน อืมคุณแม่เป็นหยังค่ะบ่สำบายเว้าสู่
อืม
เอฟ ซี ฟังดู
เจ็บหัวใจ หมอว่าเป็นโรคหัวใจอ่อน
เจ็บหัวใจ
เออ เจ็บนี่ แล้วก็หายใจบ่อิ่ม
อ๋อแม่ไปหาหมอแล้วแม่นบ่ค่ะ
ไปแล้ว
อืม
เพิ่นก็ฉีดยาบำรุงหัวใจกับความดันก็นี่ล่ะยาอื่นบ่มีมียาก่อนนอนเท่านั้น
หมอน่ะบอกแล้วว่าเป็นโรคนี้
เออ
อืมไป
แต่ก็บ่ขี้ตกใจเด้แต่ยามเมื่อยมากก็ยังกิตังละเซางาบเซาเงยน่ะ
ค่ะ แม่น
นั่นลกหญ้าสามต้น
<laughs> แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีลูกหล่ะ
แม่อาการคือกันเลยกับเจ๊ตังพี่น้องบ่แม่นว่า
นะ
เอ๊ะเป็นยังก่อนแม่
เว้าเด้
แล้ว
อยู่ดีๆมันสิเมื่อยขึ้นมาเอง
มันสิเมื่อยขึ้นมาเองไปหาหมอแล้วเด้จังว่าบ่ค่อย
ค่ะ
อืมบ่ค่อยสบายบ่แม่
เออ แล้วก็มื้อนี้ก็กลับมาเครื่องมือมาติดเลขเข้าไปเมื่อวานมามื้อหนึ่งมื้อละสามร้อยมื้อนี้มาสามร้อยแม่ก็เลยเข้ามาติดเลข
ครับ
ค่ะ
ซะ
เขาเจ้าโสกันอยู่บ่เลขอันไปขายเลขอีแม่เขาเจ้าโสกันบ่ว่าเลขตัวใดดัง
หือ บ่เด้บ่ทันได้มีบักเกียงมันก็ไปพุ่นอยู่บักเกียงมันก็ไปไอ้
อ๋อ ปู่ศิลาบ่
เออบ่เดี๋ยวนี้มันไปเมืองกสิณเขามีวังแวะลงไปอีกเขาเอิ้นไอ้
ค่ะ ค่ะ
สวนอันนั้นล่ะ เขาไปขายพุ่น
ค่ะ อื
แต่ว่ามื้ออื่นน่ะเขาจังสิมานั่งหน้าธนาคาร
ม ค่ะ
ตรงนี้เขาไปพุ่นเพราะว่า
แต่ ค่ะของงวดที่ที่แล้วของแม่น่ะบ่เข้าเนาะแม่เนาะ
เพราะ บ่บ่เข้าแต่ตั้งแปดตั้งเก้ามีหมด
<laughs> มันมีแต่มันบ่เข้า
โอ้แต่เสียดายนะเออ
เพราะว่าเราเอาไว้คนละหลัก
เออ แต่ว่างวดงวดนี้มีคนมาหาซื้ออีกแล้วเด้
<chuckles> แน่
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
เออก็ว่าหันก็ห้าศูนย์ห้าก็มีเด้
อืม
แม่ มีคนมาหาซื้อของแม่ก็ได้ไปใบหนึ่ง
บ่ได้ถามมันบ่แม่เพิ่นได้มาจากไส
หมายความว่า
จักเขาว่าเขาไอ้เขามีแต่ว่าผู้เฒ่าบอกให้มาซื้อให้เขากวนเอาหมดเลยเด้
อืม อ๋อครับ เพิ่นบ่บอกที่ไปที่มาเนาะแม่เนาะ
เออ
หมายความว่าเลขตัวนี้ถ้ามีเขาเจ้าสิเหมาแม่หมด
เออ เออ แม่ก็หมดแล้วเจ้าอื่นก็หมดแล้ว
อื ม
แต่ขอให้มีตัวนี้
แสดงว่าหลายๆคนที่ขายเขาเจ้าเหมาเบิดเลย
มันบ่ทันได้มาหลายเพราะเลขสิมาเต็มอัตราคือมื้ออื่นเขาสิมาใหม่อีกอยู่
อืม ค่ะ
เขาว่าห้าศูนย์ห้าแม่ได้ไปใบเดียวของเขา แม่แม่ยังสง
ผู้ผู้นี้นี่แสดงว่าเขาต้องได้เลขดีมาได้เนาะว่า
เออต้องได้เลขดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดตังค์ให้ใกล้มือก่อน
อืม ค่ะ
งวดงานบันน้อยถึกหมด
อืมถือเบิดบ้านได้บ่ครับ
เออพระธุดงค์เพิ่นบ่เป็นพระหรอกเพิ่นเป็นหลานบ้านบ้านคนซื้อผัวหลังเขียวนั่น
ค่ะ
แต่ว่าเราบ่อยู่ในวัดในว่า
เพิ่นธุดงค์บ่แม่
เพิ่นบ่ธุดงค์เพิ่นไปประจำอยู่ถ้ำอยู่ท้ายภูท้ายบ้านนำพุ่นล่ะ
ค่ะ
แล้วแม่แม่บ่อยู่แม่ออกไปขายเหล็ก
อืม
เพิ่นเพิ่นนี่บ่ได้อยู่วัด
บ่เพิ่นอยู่ในถ้ำ
แต่ว่าเอาเพิ่นอยู่ในถ้ำ
เออถ้ำอยู่ท้ายบ้านนี่มีถ้ำ
อื
แล้วก็หลานไอ้ลูกพี่ลูกน้องเพิ่นชื่อคำหลานั่น
ม ค่ะ
เพิ่นให้ลงมาบอก
ค่ะ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามงวดเมื่อกี้นี่
เออคนถือศูนย์สามนี่คนละห้าหกหมื่นห้าหกหมื่น
ป๊า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่า
ด
แม่สิ
ติดตามเนาะแม่เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่สิถามเพิ่นก่อนเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยว
เฮาเฮาเฮาท่าถามแม่ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้มือก่อนเดี๋ยวแม่สิถาม
โอ้เพิ่นอยู่ในถ้ำเลยบ่ครับ
เขา เอออยู่ในถ้ำแล้วก็
อืม
จำพรรษาอยู่ในถ้ำเลย
เออเพิ่นอยู่ในถ้ำแต่ก่อนเพิ่นอยู่บ้านปากขาวแล้ว
ครับ
แล้วก็เว้าก็เว้าแต่เฮาพระบ้านปากขาวดูดซ่าเพิ่นกัญชาเพิ่นบ่มักเพิ่นเลยหนี
จ้ะ อื ม
ครับอืม
นี่นี่ล่ะบ้านป้าเพิ่นนี่ไอ้
อ๋อ ค่ะ
บ้านป้าเพิ่นแต่เพิ่นก็บ่อยู่ในวัดในว่าเพิ่นไปอยู่พู้น
เพิ่นได้ลงมาบิณฑบาตบ้านเราบ่แม่
ลงมาอยู่บ้านน้อยลงมาเป็นบ้านน้อยก็
อ๋อ
อืม
อ๋อๆเพิ่นอยู่บ้านน้อย
เออแต่ว่าเพิ่นอยู่ตีนบ้านทั้งพู้นมันสิมี
ค่ะ
ครับอืม
ภูตีนภูทั้งพู้น
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใกล้มือก่อนแม่สั่งเขา
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ธุดงค์หนีไปไสดอกเนาะ
อืม
บ่เพิ่นบ่ไปก็บ้านป้าเพิ่นอยู่นี่นี่พ่อแม่เพิ่นตาย
ครับเนาะ อืม ครับอืม
แสแสดงว่าเพิ่นบ่บ่เข้าวัด
หมดแล้ว เพิ่นให้มาหลายงวดเพิ่นบ่เข้าวัด
เพิ่นบ่เข้าวัด แต่ว่าเพิ่นก็โปรดภายตลอด
เออ เออ
เพิ่นถูกมาจักงวดแล้วคะแม่
เพิ่นว่าสองงวดแล้วแต่คนเขาบ่บอก
อืมสองงวดติดแล้ว
โอ้
เออพอพองวดนี้คนมันถูกหลายโพดมันเลยดัง
อื
ว่าอย่างมาถูกก็สองหมื่นสามหมื่นแต่เพิ่นมาให้เก้าศูนย์สามเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกคนซื้อคำหลาลงมาเพราะว่าคล้ายๆกับว่าคนใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นก็ปลดภายทางนี้
ม อืม ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดงวดนี้ก่อนจะตังจะเพิ่งมา
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้แม่แม่แม่บอกคนซื้อคำหลาไว้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
บัดนี้ให้มาบอกแม่นำแหน่
เราก็จะกะ
เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่ครับบ้านน้อยนี่บ่
บ้านน้อยแต่อยู่ในภูออกไปแล้ว
บ่ครับชื่อคำหลาไหมครับ
อย่าอย่าอั่น
เออเออคำคำหลาก็ไปปฏิบัติเพิ่นนั่นล่ะ
ครับอืม
อย่าไปเอ่ยชื่อเพิ่นหลาย
เออ เออเออ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็อยู่เพิ่นก็ไปปฏิบัติเลานั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าลูกพี่ลูกน้อง
ค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องกัน
เอาเป็นว่าจั่งซี้ซะพี่น้อง
เออ
เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะบ่อยากเปิดเผย
ใกล้ๆมือจังมา เออ
แต่ว่าให้เราท่าเอาแต่เลขดีกว่า
เออถ้าเอาแต่เลขซื่อๆเออนี่ล่ะพ่อตาเพิ่นให้
ถ้าเพิ่นให้ก็คือสิได้จากคุณยายพิน เพราะว่าเพิ่นบอกเมื่อกี้ถือว่าเข้าศูนย์สามแม่นบ่ค่ะแม่
เออ คนคนนำบ้านถือ
เนาะ
แล้วบาดทีนี้เขากลับหัวกลับหางจากห้าจากเก้าเป็นหก
อืม
หกขึ้นหกลงสามตัวเขาก็ได้
อื ม ค่ะ
สามตัวเขาก็ได้แต่ว่านะ
ปาดสามตัวก็ถูกติแม่
ถือพวกเขากลับหัวเออ
ห้าศูนย์สามน่ะ
เขาก็กลับหัวลงมาก็เป็นหกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
หกเขาก็ขึ้นก็ลงเด้บาดนี้
เลขมันออกห้าศูนย์สามขึ้นลงก็เป็นห้าศูนย์สาม
เออ เออหกศูนย์สามห้าศูนย์สามเก้าศูนย์สามเด้
แต่ว่าศูนย์สามเนี่ยตรงๆนะแม่เนาะ
เออตรงๆเลยว่ะ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าแสดงว่าเพิ่นให้หางเดียวอะนี่
เออเพิ่นให้หางเดียวเราไปกลับเอาเอง
คันหางเดียวมันคันเฮาไปกลับเอาเองมันก็สิบ่หลายเด้
เออ
เนาะค่ะ
ก็อีกอย่างหนึ่งคนคนรอบนอกสิสิบ่รู้เดะเพราะพระองค์นี้บ่เคยออกเขตจากเขตป่าเดะ
อืม แม่นบ่
เออ
อื
โอ้พระธุดงค์ขนานแท้ตอนนี้
ม
เออ
ได้ทำเลยบ่แม่
ของแท้แล้วสันวาจั่งซั้นเนาะ
เออ อยู่ในถ้ำ แล้วก็ยามเช้าเราก็ออกมาบิณฑบาตกับคนชื่อคำหลาลูกพี่ลูกน้องเลาไปถือให้ขึ้นเมือ
อืม ค่ะ
จัดแจงให้เลาล้างถ้วยล้างจานแล้วก็ลงมา
อื ม ค่ะ
เมื่อคืนก็มาหายายแต่มันบ่บอกเดี๋ยวป้าสิร้ายแกล้งร้ายมันอยู่
อื ม แต่ว่าก็
แสดงว่าเพิ่นบอกเฉพาะบุคคลบ่ครับอันนี้
บ่เพิ่นบอกพวกไอ้เพิ่นบอกหลานเพิ่นลงมาบอก
บอกแต่พี่น้อง
บอกแต่พี่น้อง
ครับ
ผู้อื่นเพิ่นก็บ่อยากเว้าย้านมันดังสิบ่แม่
ย้านมันดัง เออย้านมันดัง
อ่ะเลขพระธุดงค์ไม่อยากดัง
เออ เอากะซั้นเลาสิหนีมาจาก
เลขพระธุดงค์ไม่อยากดัง
กะซั้นเลาสิหนีจากโคกม่องเนาะโคกม่องสูบพระสูบซา
วงเล็บ ค่ะ
เลาสิเลาหนีเลาหนีมาอยู่ที่
อืม เพิ่นเอาง่ายๆซะคือเพิ่นบ่อยากอยู่ในหม้องที่มีแบบ เขาเอิ้นสารเสพเนาะ
ของบ่ เออ
มันจังแบบอยากอยู่แบบหม้องปลอดๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
มันจั่งสบายใจเนาะ
เออ
บางเทื่อเราก็คือว่าแหละพี่น้องก็ให้เข้าใจตามนั้น
แม่น
เพิ่นอยากอยู่แบบสงบสงบ
เพิ่นนั่นแหล้ว
อืม
เพิ่นชื่อไซยายก็เอิ้นว่าเพิ่นเอิ้นป้าเพิ่นเอิ้นแม่เพิ่นเอิ้นโยมพี่นาง เพราะว่าเพิ่นนับถือผัวนี่เป็นพี่เป็นเป็นอ้าย
อืม
เป็นโยมพี่นาง
ค่ะโอ้พี่น้องถือว่าโชคดีอยู่อีแม่เว้า
เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆมือก่อน ใกล้ๆมือก่อน
ใกล้ๆมื้อพู้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิโทรหาแม่พินอาจจะไปนัดเจอกันอยู่อั่นบ้านกอกเนาะเราเนาะ
เออ เออเออจั่งซี้ เออเออเออ
จั่งสิได้ซื้อลอตเตอรี่นำคุณแม่พร้อมมื้อนี้คือยังบ่ทันได้ซื้อ
เอาไว้ใกล้ใกล้มือก่อนแม่ก็สิท่าตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
คนขายเลขก็ยังถูกนำเขางวดว่าหั้น
บ่ ได้นำเพิ่นนี่บ่
เออก็คนไปซื้อเลาก็ซื้อนำบัดนี้
อื
คนขายเลขเลาก็ซื้อ
ม ค่ะแม่
แต่ว่าซาใจแม่เองมักเก้าเด้องวดนี้ซาใจ
มาเก้าบ่ครับ
เออ
โอ้ แม่พินมัก
อืม
เอาเก้าตัวเดียวไว้ก่อน
ตัวใดก็เก้าบ่แม่
เก้า
ครับ
เอาเก้าไว้ก่อน เอาเก้าวิ่งไว้เลย แน่นอนเลยงวดนี้เก้า
ครับเก่าต้องมาแมันบ่แม่
เออเก้าต้องมา
ครับ
เอาเก้าไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้ถ้า
คู่มันได้แม่
ฮะ
ขอจะคู่หนึ่งมาได้บ่ครับ
คู่หนึ่งจักสิเอาหยังใส่เพราะแม่บ่มีแรง
ครับ
แม่บ่มีสมาธิเลย
เราบ่ทันได้คิดเอาวิ่งไว้ซะก่อน
เอาวิ่งไว้ซะก่อนลูกหล่ะ
เอาวิ่งไว้ก่อนวิ่งอย่างเดียว
เออ เพราะว่าบ่มีแรง
แม่ยังไม่ได้ดูหนังสือยังไม่ได้ดูตำรา
บ่เปิดเลยล่ะหัวถึงหมอนกินยาข้าวนี่บ่ทันได้กินยาซื่อได้นางนี่
ค่ะ เข้าใจค่ะแม่เพราะว่ามันเป็นโรคเดียวกับหนู
เออจ้าแค่นั้น เออคุ้มสิเป็นเป็นขึ้นมาโลดเดะ
เอาซื่อๆคือคือหนูนี่ล่ะที่แรกนี่เพิ่นก็นี่ก็ว่าหนูเฮ็ดเอาเด้หนูบ่ได้เฮ็ดเอาเด้
เออ แต่พ่อเพิ่นนี่สิตายก็ว่ายายเฮ็ดเอา
ค่ะ
เซไปแล้วก็วินแล้วก็คลำไปนำโต๊ะเพิ่นว่าเออจะแม่นเฮ็ดคือเฮ็ดคือ
ค่ะ
มันบ่แม่น
มันเป็นนี่มันสินั่นม้อยลงแล้วเด้อีแม่เป็นคือหนูบ่
มัน เออเออ ก็จั่งซั้นล่ะ
หนูนั่นจนล้มจนแขวหัก นั่งอยู่เก้าอี้ซื่อๆฟุบลงไปเลย
อือ แต่แต่ก่อนนี่
ค่ะ
เฟียไปนำไม้เพิ่นว่าโอ๊ยอย่าแถลงหลายโอ๊ยคนจั่งซี้แถลงบ่เป็นเด้อ
ค่ะ
คุ้มสิเป็นมันก็เป็นเอาโลด
อื
ก็มื้อนั้นรกหญ้าก็เป็นขึ้นมา
ม ค่ะ
แล้วบัดทีนี้ย้านฝนตกบ่มีฟืนน้อยไปหารากไม้แห้งมาก็เป็นแต่ขอให้เฮานี่แหน่สิเซา
ค่ะ
ครับ
งาบงาบงาบ
ค่ะ
อืม
งาบโลด
เกี่ยวกับหัวใจบ่แม่
เอา
เกี่ยวหมอว่าเกี่ยวกับหัวใจ
ครับ
แต่ว่าทางอื่นบ่เป็นหยังบ่เจ็บบ่ปวดหยัง
ครับ
โอ้ยซั้นดอก
เอาสรุปด้วยพี่น้องสำหรับตัวเลขของคุณยายพินนะคะ
อา
ก็จะให้
เก้าตัวเดียวไว้ก่อน
เอ่อวันนี้ให้เก้าตัวเดียวนะคะ พี่น้อง
อา
ที่เพที่เลขดังเพิ่นมาเป็นตัวตัวเลขกับแม่ที่
กัน
ยังยังบ่ทันได้มา
แม่บอก ที่ว่าหาศูนย์หานั่นไหมเพิ่นมาถามซื้อหลายๆไหมครับ
เออ เออเขาจักเขามาเขามาหาซื้อเขาก็ได้อยู่เออเขามาหาซื้อ
เขามาหาซื้อแม่นบ่ ครับ
เขาว่าผู้เฒ่าอยากได้ห้าศูนย์ห้าแต่ห้าศูนย์ห้าว่าผู้เฒ่าอยากได้ก็สิซื้อหลายแต่ผู้ใดมีเอาหมด
อื
บ่ครับ
ม
แต่ว่าได้ได้กับแม่ไปแค่ใบใบเดียว
เพิ่นเหมาเบิดแผง ครับ
หรือหรือพวกเขาสิขึ้นไว้จั่งซี้บ่
อ๋อ เลขตัวนี้
มันมาห้าศูนย์สี่แล้วมาห้าศูนย์สามมันสิเป็นห้าศูนย์ห้าบ่
โอ้ อาจจะมันมันมามันมักแต้มใกล้เคียง
มันอะ เออมันตั้งแต่ไปเคียงเขาอาจสิเว้าแบบเขาเขาอาจสิเล่นไว้แบบนั้นก็ได้
ของเขานี่มีเลขหา
เออ
อีแม่มีเลขเก่าหอยสิบ่เก่าหาหาเก่า
จักก็บอกว่าอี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 แม่อยากได้เขาว่าจั่งซี้นะ
อืม
แต่เขาก็บ่บอกความจริง
แม่เขาอยากได้
เออห้าศูนย์ห้าแต่ว่าแต่ว่าจะมีอีกบ่ถ้ามีข้อยเอาหมดบัดแน่แต่อีแม่ผู้เฒ่าก็สิอยากได้หลายแต่ก็บ่ปากดอกวะ
ถ้ามีหมด ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ว่าซาใจแม่ว่าเขาสิไล่แต้มห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สาม
อืม ปกติเลขมันสิขาดเขินบ่หลายแต้มเนาะแม่เนาะ
เออคลาดเคลื่อนบ่หลายแม่นแม่แม่สิคิดแบบนี้
ก็สรุป แม่วิ่งเก้านะคะท่านผู้ชม
เออ
ส่วนตัวเลขที่เลขตัวนี้กว้านซื้อแล้วห้าศูนย์ห้าถ้ามีเท่าไหร่เหมาหมด
อืม อืม
นะคะห้าศูนย์ห้าส่วนของยายพินรอเลขชุดใกล้ๆนะคะ
ใกล้ๆใกล้ๆแม่
ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตามให้นะคะพี่น้อง
ว่าสิไปอุบลสิไปหยังสิไป
ไปตามแนวทางนี่ละแม่เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะ
อ๋ออ๋อๆ
ถ้าได้จังหวะก็จะไปจ้ะนี่จะเป็นแนวทางที่
ตอนนี้เราสิทาสีหยังว่าคือหมีเห็นไหมได้แบบ
คุณยายพินนะคะ ให้เลขวิ่งแล้วก็เลขห้าศูนย์ห้านี่เพิ่นกวานเสือเอาแล้วนะคะ
วู้ย
มีเท่าไรเมาส์มดนะคะ พี่น้อง
แสดงว่าสีเลขที่มีที่ไปที่มาเนาะแม่เนาะ
มันสงสัยแม่ว่ามันสิเรียงแต้มขึ้น
มันต้อง มันต้องมีแหละเนาะแม่เนาะ
ครับ
เออก็จั่งบ่หาซื้อ
มีหามีศูนย์คือเก่า
อืม
แต่ของยายพินนี่ไหมานี่คือเก่า อาจจะจับใส่กันก็ได้พี่น้องพี่น้องค่ะพี่น้องมาก
แต่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแม่ก็ยังหมดล่ะ
ครับ
แม่นวะ
เลขห้าศูนย์ศูนย์ห้าเลขสอง
อืม
โอ้ขายจนเกลี้ยงเลยติแม่
ตัวน่ะหมด มันหมดล่ะ
โอ้อ่ะพี่น้องสุขๆมันหมานแม่ขอบคุณหลายๆค่
จ้าจ้าจ้า
เอา
ะ
จ้าจ้าจ้าเอา
ไว้เป็นแนวทางไว้เนาะครับเนาะ